มาอัปเดต 10 อันดับบริษัทในเซ็ตร้อยนะ ที่มี PE น้อยกว่า 10 แต่ให้ปันผลสูงเนะมีตัวไหนบ้างตามมาดูกันได้เลยจ้า ก็ก่อนจะไปดูเรื่องของ 10 อันดับที่ให้ปันผลสูงนะก็เรามาทำความรู้จักกับค่า PE กันก่อนเลยนะ ค่า PE ก็คือเท่ากับราคาสูตรในการหาค่า PE คือเอาราคาของตลาดปัจจุบันเนี่ยหารด้วยกำไรต่อหุ้นที่เรียกว่า earning per share นั่นเองนะ เราก็จะได้ค่า PE ออกมา โดยนักลงทุนฝั่งสาย Fundamental โดยส่วนใหญ่หลาย ๆ คนเนี่ยก็คือไปดูค่า PE เป็นหลักเลยนะ ก็คือโดยหลาย ๆ คนเข้าใจว่าค่า PE ต่ำเนี่ยก็คือน่าลงทุน แต่บางครั้งก็คืออย่าลืมดูเรื่องของค่า forward PE ด้วยนะ เพราะการที่ถ้า PE ต่ำณวันนี้ แต่ถ้าในอนาคตอย่างเช่นไตรมาสถัดไป ผลประกอบการเขาไม่เป็นไปตามที่คาดเนี่ย ก็อาจจะทำให้อยู่ๆค่า PE สูงขึ้นมาก็เป็นได้ต้องระวังเรื่องของกับดักเรื่องของค่า PE กันไว้ด้วยนะครับพอเราเริ่มรู้เรื่องของค่า PE แล้วเนอะเราก็มาดูกันที่ 10 อันดับที่มีค่า PE น้อยกว่า 10 และให้ปันผลสูงสุดในเซ็ตร้อยกันเลยดีกว่าเนอะเริ่มกันที่ตัวแรกเลยเนี่ยที่มีค่า PE ที่สูงที่สุดเลยนะมีค่าปันผลที่สูงที่สุดเลยนะ ที่เขาเรียกว่า yield หรือเรียก dividend yield กันนั่นเองนะ ตัวแรกเลยก็คือหุ้นแจ๊สนะ หุ้นแจ๊สเนี่ยราคาในตารางเนี่ยเป็นราคาปิดนะวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะเป็นราคาของวันที่ 6 นะ อย่างหุ้นแจ๊สเนี่ยวันที่ 6 กุมภาพันธ์เขาปิดไปที่ 1.74 PE ก็อยู่ที่ 0.82 นะ และให้ Dividend Yield อยู่ที่ 35.73% นั่นเองนะ โดยค่า Dividend Yield นี้เขาไม่ได้ให้เท่านี้เสมอไปนะ เราก็ต้องไปดูว่าผลประกอบการเขาเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเขาจะประกาศอีกทีหนึ่งว่าเงินปันผลจะเป็นเท่าไหร่ เนื่องจากข้อมูลนี้เป็นข้อมูลในอดีตนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่2อันดับที่2เนี่ยคือหุ้นท็อปนั่นเองนะ หรือเรียกว่าไทยออยท็อปไทยออยเนี่ยราคาปิดนะวันที่ 6 กุมภาพันธ์อยู่ที่ 24 บาท คิดเป็น PE อยู่ที่ 5.29 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 14.17% ส่วนตัวถัดมาคือเป็น LH LH เนี่ยราคาปิดเขาอยู่ที่ 4 บาท 26 สตางค์ คิดเป็น PE อยู่ที่ 7.97 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 11.74% ส่วนอันดับที่ 4 เนี่ยก็คือหุ้นแสนสิรินะ หุ้นแสนสิริเนี่ยราคาปิดนะวันที่ 6 กุมภาพันธ์อยู่ที่ 1.67 คิดเป็น PE อยู่ที่ 5.47 แล้วก็ให้เงินปันผลอยู่ที่ 11.42% ส่วนอันดับที่ 5 คือหุ้น M นั่นเองนะ หุ้น M เนี่ยก็คือ MK Restaurant นั่นเองนะ ราคาปิดของเขาอยู่ณวันที่ 6 อยู่ที่ 17 บาท คิดเป็น PE อยู่ที่ 9.62 เท่า และให้เงินปันผลอยู่ที่ 9.59% ส่วนอันดับที่ 6 คือศุภาลัยนะ ศุภาลัย ราคาปิดณวันที่ 6 อยู่ที่ 15 บาท 30 สตางค์ คิดเป็น PE อยู่ที่ 4.81 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 9.48% ส่วนอันดับที่ 7 คือ Q House นะ Q House คือเป็นกลุ่มอสังหาเช่นกัน ก็ราคาปิดของเขาอยู่ที่ 1.61 บาทนะ คิดเป็น PE อยู่ที่ 7.53 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 9.32% ส่วนอันดับที่ 8 คือ AP Property ก็คือกลุ่มอสังหาเช่นกันนะ ก็ราคาปิดของ AP Property เนี่ยอยู่ที่ 7.65 บาท ก็คิดเป็น PE อยู่ที่ 4.75 เท่า และเงินปันผลอยู่ที่ 9.15% ส่วนอันดับที่ 9 คือหุ้น SCB นั่นเองนะ หรือไทยพาณิชย์นั่นเอง ราคาปิดณวันที่ 6 อยู่ที่1บาท27 127 บาท 50 สตางค์ คิดเป็น PE อยู่ที่ 9.93 เท่า และเงินปันผลอยู่ที่ 8.11% ส่วนอันดับที่ 10 เลยคือพี่เทพของเรานั่นเองเนอะคือหรือเรียกว่าปตทสผคือราคาปิดของวันที่ 6 กุมภาพันธ์อยู่ที่ 124 บาท 50 สตางค์ คิดเป็น PE อยู่ที่ 6.27 เท่า และให้เงินปันผลอยู่ที่ 7.73% อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าค่า PE และค่า Dividend Yield นี้ขึ้นอยู่กับผลประกอบการของบริษัทนั่นเองนะ ซึ่งณตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการประกาศผลประกอบการของบริษัทต่างๆในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งอาจจะทำให้ค่า PE และเงินปันผลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆก็อย่าลืมอัปเดตข้อมูลกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ แต่ถ้าหากข้อมูลมีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวทาง InvestDD ก็คือเราเนี่ยเดี๋ยวกลับมาอัปเดตข้อมูลให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย หากดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย